สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาไหว้ขอพร หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับเนาะที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง นี่ครับเปิดพศใหม่ครับ ตอนรับปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้อง เริ่มต้นคลิปกะ ทำบุญ สะสมแต้มบุญบารมีครับพี่น้องนี่ครับ กะเชิญชวนด้วยพี่น้องผู้ใดมี เวลาว่างก็เชิญชวนมาทำบุญที่วัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาทำบุญครับ ทำบุญเสริม บารมีครับ สะสมเสบียงบุญครับพี่น้อง ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยพี่น้อง ไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตครับผม สาธุสาธุสาธุครับ